ห่วงก็ห่วงห่วงมากห่วงกว่าลูกสาวอีกนะจริงๆ
ยังไงความห่วงมันแค่ไหน
เอา120แล้วกัน <laughs> ชอบแอบถามว่าแบบ มีคนคุยหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ย
เขาตอบไหม
เขาบอกไม่มีมีแต่เพื่อนอะไรอย่างเงี้ยถ้าเขาจะมีแฟนหรือว่าจะคุยกับสาวเราก็โอเคนะเราก็รับได้แต่เพียงแต่ว่าขอสแกนนิดนึง
จริงๆเราห่วงไหมด้วยความที่เป็นลูกคนสุดท้องเป็นผู้ชายของบ้านด้วยพ่อกับแม่
คนที่ห่วงน่าจะคุยกับคุณเจงนะเจงน่าจะห่วงมาก คุณแม่ห่วงมาก
แต่อย่างโรเตอร์คนก็จับจิ้น
กับแตงโมตอนนั้น
ไม่ที่จริงเป็นเพื่อนเฉยๆครับ
แต่มันก็มีภาพแบบ อะไรอย่างนี้ออกมา
ก็เป็นเพื่อนครับพี่จริง เล่น
เออใช่ใช่ใช่
ให้คุณแม่ มา
คุณแม่ เนี่ยอยากคุณแม่กำความลับ
อ่ะคุณแม่มาอยู่ฝั่งนี้ค่ะคุณแม่ชัดๆ เข้าเรื่องพอดีเลยเรื่องลูกชายคนสุดท้องกับเรื่องความรักคุณแม่ตรงนี้มองยังไงห่วงลูกชายไหมห่วงไหมลูกสาวเราถามมาเยอะแล้วเราห่วงไหมด้วยความที่หน้าตาเขาได้แล้ว โตเป็นหนุ่ม
ห่วงมากห่วงกว่าลูกสาวอีกนะจริง
ยังไงความห่วงมันแค่ไหน ดู
เอา120แล้วกัน
เกินร้อยอีกเหรอ
ใช่ห่วงกับลูกสาวเพราะว่าไม่แต่มีเหตุผลเพราะว่าลูกสาวอ่ะเด็กผู้หญิงอ่ะคือเวลาที่ถึงเขาโตเขาก็ยังแบบมีความติดแม่อะไรอย่างเงี้ยถึงจะแบบมีแฟนหรือคุยกับหนุ่มๆเขาก็ยังมีความติดแม่ไงแต่ว่าเด็กผู้ชายอ่ะคือถ้าติดสาวแล้วติดเลยไง อันเนี้ยมัน nature เด็กผู้ชายอยู่แล้วเราก็เลยแบบต้องห่วงห่วงไว้เยอะๆหน่อย
ไม่ห่วงค่ะน้องก็ห่วงหนูมากกว่า
แต่น้องห่วงพี่มาก
น้องห่วงมาก
ห่วงมากแล้วเนี้ยเป็นอีกเหตุผลที่ทำไมแม่ห่วงพี่น้อยกว่าห่วงน้องเพราะว่ามีคนห่วงแทนแล้วคนนี้แบบห่วงหนักมาก ห่วงแบบว่าบางทีพี่ลงรูปใน IG อย่างเงี้ยแม่ดูก็เฉยๆนะแต่น้องชายกดโทรทันทีลบรูปสุดท้ายเดี๋ยวนี้อะไรอย่างนั้น
ตลอดเลย
อย่างแม่มี limit ไหมครับว่าแบบห้ามมีแฟนอายุเท่าไหร่อะไรเงี้ย
จริงๆเราก็ไม่ได้แบบจำกัดว่าต้องอายุเท่านี้เท่านี้แต่ว่าเราก็จะบอกลูกว่าตอนนี้อยู่ในวัยเรียนเราต้องโฟกัสสิ่งที่เราต้องทำก่อนอะไรเงี้ยเรื่องเรียนเรื่องการแข่งรถอะไรเงี้ยแต่ว่าร้อนเลยเหรอลูก
แอร์มันน้อยคนมันเยอะมันเบียดลูกมันเบียด
อันนี้ช็อต feel มากเลยนะ
เมื่อกี้ตั้งนานยังไม่ร้อนเลย
อันนี้ช็อต feel
ไม่คือ ดึงว่าแม่บอกเมื่อไหร่จะหยุดพูด
แม่ร้อนกว่าแม่ดูดีตัวนี้
ใช่แต่เราก็ไม่ได้ห้ามเลยหรอกแต่ว่าก็จะแบบชอบแอบถามว่าแบบ มีคนคุยหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาบอกไม่มีมีแต่เพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
แล้วอย่างพอสาวๆบอกอยากขอเป็นจิ้งจกที่บ้านหรืออยากเป็นจิ้งจกรู้สึกยังไงบ้าง
จริงเหรอ
ใช่ใน
อยากเป็นแม่บ้าน
อ๋อใน TikTok ก็รู้ขำๆแต่ว่าเอาจริงๆอะถ้าเขาจะมีแฟนหรือว่าจะคุยกับสาวเราก็โอเคนะเราก็รับได้แต่เพียงแต่ว่าขอสแกนนิดนึง
แต่ดูน้ำเสียงแม่ดูแข็งมากเลยนะ
ดูลูกมอง
อ่ะสเปคน้องโรเตอร์เป็นประมาณไหน
สเปคแม่ดีกว่า
แม่อยากได้ลูกสะใภ้แบบไหน
อ่ะสเปคแม่สเปคแม่สเปค
เอาโรเตอร์ก่อนโรเตอร์ก่อนค่อยไปแม่
ตรงกันไหม
เออใช่เดี๋ยวไม่กล้าพูด
เดี๋ยว ต้องให้โรเตอร์ก่อนอ่ะ
ก็ ไม่
ร้อน
ตามแม่พูด
แบบ ไม่ค่อยมีครับ
โอ้บ้าตอนนั้นเพิ่งเล่าให้ฟัง
เราว่า
เราว่าอะไรฟังด้วย
ต้องชอบใส่ชุดสีขาว ห้ามใส่ชุดสีดำอะไรอย่างเงี้ยต้องผมสีนี้อะไรอย่างเงี้ยใช่
นั่นไงสีขาว
จริงๆโรเตอร์อยากมีแฟนเหมือนพี่สาวเราไหม
ไม่อยากครับ
ก็ที่คำถามพี่ชี้นำไปนิดนึง อย่างพี่สาวมีคนมา inbox ว่าขอดิวผ่านเราเป็นแม่สื่อไหมว่า
มีค่ะ
ยังไงบ้างเล่าสิ
เพื่อนๆที่มอยังถามเลยว่าเฮ้ยน้องโสดไหมเนี่ย
เราตอบไปว่ายังไง
หนูก็บอกว่าเดี๋ยวก่อน
น้องยังเด็กน้องยังเด็ก
อยู่นิดนึงใช่ค่ะก็น้องก็บอกว่าเหมือนน้องนางเข้าแบบเข้ายิมอะไรเงี้ยก็เลยโตขึ้นเยอะมากอะไรเงี้ยทุกคนก็ตกใจมากเฮ้ยทำไมเมื่อก่อนโรเตอร์แบบเป็นเด็กแบบ
มีแก้ม
อ้วนๆอะไรเงี้ยน่ารักน่ารักตอนนี้ก็แบบว่ากลายเป็นแบบโตขึ้นเยอะมาก
ตอนนี้เราจะมาห่วงน้องชายเองไหม
ยังไม่ห่วงค่ะแต่ว่าเหมือนน้องเขาเป็นคนที่แบบดูแลตัวเองได้ดีมากอะไรเงี้ยแล้วน้องก็เป็นคนที่แบบสแกนให้เราด้วยอะไรเงี้ยก็เลยไม่ห่วงอะไรเงี้ยค่ะใช่
พี่เก่งเนี่ยจะแจ้งไหมครับถ้าใครอยากจะมาจีบลูกเราลูกชายเราต้องยังไงบ้างหรือต้องเข้าทางเราหรือว่ายังไง
หัวเราะ ใช่เข้าทางแม่ดีสุดค่ะ คือแบบว่าจริงๆไม่ได้ขนาดนั้นเราแต่ว่าใครคือไม่ว่าจะลูกสาวลูกชายอ่ะลูกจะคบใครอ่ะขอแค่แบบขอให้เป็นเด็กดีน่ารักแล้วก็ชวนกันไปทางที่ดีแค่นี้โอเคแล้วแหละจริงๆเราก็ขำๆไปงั้นแหละจริงๆถ้าลูกจะคุยหรือมีแฟน
ขำๆแต่ลูกก่อน
เราก็โอเคแต่ก็จะอาจจะมีแบบว่านิดนึงว่าเอาอย่าลืมแบบนี้นะเขาเคยพูดบอกว่า
ตะกี้ตะกี้ตะกี้
เขาเคยพูดบอกว่าหนูแบ่งเวลาเป็น หนูแบ่งเวลาได้อะไรอย่างเงี้ยสามารถค่ะ
แสดงว่าเรามั่นใจว่าถ้าลูกมีแฟนก็คือตรงสเปคเราแน่นอนสเปคแม่ไม่ใช่สเปคลูก
น่าจะนะเพราะว่าเท่าที่รู้แบบว่าเวลาเขาชมสาวๆอ่ะเขาค่อนข้างจะแบบโอเคชมเวลาเขาชมใครเราเห็นก็คนนี้โอเคนะแบบ แบบเป็นผู้หญิงที่น่ารักที่แบบว่าเรียบร้อยอะไรเงี้ยเขาจะชอบ
เขาชอบคนเรียบร้อยมาก
ใช่
ชอบผู้หญิงเรียบร้อย
โรเตอร์มีอะไรจะพูดอีกไหมลูกยังไง
เดี๋ยวทำไมเก่งตัวแข็งเป๊กเลย